สำหรับไอ้คลิปที่แล้วนะฮะที่เรา มาแย่แล้วมดแดงไม่ไข่นะฮะ อันนี้เราทำการให้หัวอาหารไก่ไข่ไปแล้วหนึ่งเดือนนะครับนี่ครับมาดูครับที่เราให้หัวอาหารไก่ไข่ไว้
อืม
อ้าวไม่ค่อยหมานเท่าไหร่แต่ก็พอได้กินอยู่นะครับเออพอได้กินอยู่ โควิดมาดูไปไหนก็หากินใกล้ๆบ้านนี่แหละอ่ะ หลังจากตอนเย็นฮะเราไปแย่ไข่มดแดงมานะครับ นี่เราก็จะบังคับแม่มดแดงออก หรือถ้าไข่กับแม่เป้งนิดหน่อยนะครับ วันนี้จะได้ไข่เล็ก มากกว่าไข่ใหญ่นะครับ เราจะมาทำเมนูเด็ดวันนี้ก็คือ ยำไข่มดแดงนั่นเองนะครับ เครื่องปรุงเราก็จะมี ตะไคร้นะครับตะไคร้สดหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็หอมแดง ผักชีฝรั่ง ชีฝรั่งแล้วก็หอมผักชี แล้วก็สะระแหน่ ไม่ ข้าวคั่วนะคั่วใหม่จะข้าวเหนียวใหม่นะหอม หอมหอมร้อนร้อน ก็จะมีน้ำปลาผงชูรส พริกผงนะครับ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการปรุง แรกเราก็จะใส่ ใกล้ๆคนนะ ใส่น้ำปลาสองช้อนก่อนนะครับน้ำปลาสองช้อน ผงชูรส ชูรสก็ประมาณนี้ครึ่งช้อน พริกป่นช้อนครึ่ง เพราะอันนี้จะเน้นรสเด็ดเลยนะครับเพราะเราจะทำเป็น กับแกล้มนั่นเอง
สลิป
ข้าวคั่วช้อนหนึ่ง แล้วก็เราใส่เครื่องปรุงนะฮะลงไปนะฮะก็จะมีหอมแดง ตะไคร้ ชีฝรั่ง สะระแหน่ หอมผักชี หลังจากนั้นเราก็จะมาคนให้เข้ากัน เข้ากันดีแล้วก็จะมาชิมดูนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง จางไปนิดนะใส่น้ำปลานิดนะ เดี๋ยวเดี๋ยว เสร็จแล้วก็จะเสิร์ฟลงจานฮะหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับประมาณนี้ อาจจะไข่ไม่สวยงามเท่าไหร่นะครับเพราะไข่เล็ก ผสมมาเยอะนะครับ หลังจากตอนเย็นนะฮะเราไปแย่ไข่มดแดงมาเราก็ มาปรุงเมนูเด็ดสองอย่างนะครับคือต้ม ต้มยำปลาช่อนใส่ไข่มดแดงและแม่เป้งด้วยนะครับ แล้วส่วนที่เหลือแล้วก็มายำทำยำไข่มดแดงนะครับสูตรเด็ดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ มานะครับมากินข้าวด้วยกันครับ